ครับวันนี้เราอยู่ในรายการวอลฟุตบอลกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดกันครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดในวันนี้เป็น signature ของเขามาก ๆ เลยล่ะครับ ถ้าเรามองจากไกล ๆ เราก็ยังรู้ครับว่าเป็นเขา ก็คือท่ายิง free kick ของเขานั่นเองครับ เวลายิง free kick เขาจะกางขาทำไมใช่ไหมล่ะครับ ก่อนที่จะยิงเราจะเห็นเขายืนแบบนี้ตลอดใช่ไหมครับ แล้วก็หายใจเข้าแรงๆ ท่านี้โรนัลโดครับ ได้มาจากคนที่มาสอนเขาตอนที่สมัยเขายังเป็นดาวรุ่งอายุ 17 เลยครับ คนที่มาสอนเขาคนนั้นคือเซซ่า ปาเตสโปตูครับ เซซ่า ปาเตสปูตูเนี่ยครับ เคยค้าแข้งอยู่กับทีมสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็กาลาตาสรายครับ แล้วก็เขาเล่นตำแหน่งright back ครับ เขาเป็นคนที่ยิง free kick ได้แรงมากครับ เขาจึงสอนโรนัลโดว่าให้วางบอลแล้วถอยมา3ก้าวแล้วรอจนให้ผู้รักษาประตูวิตกกังวลครับ แล้วก็ค่อยยิงเข้าไปครับ แล้วก็โรนัลโดเนี่ยครับ ยิง free kick ในอาชีพการค้าแข่งของเขาไปแล้วถึง 57 ประตูเลยล่ะครับ ซึ่งถือว่าสุดยอดมากๆ สรุปก็คือเซซ่า ปราเตสโปรตัวเนี่ยครับ เป็นคนสอนโรนัลโดให้ยืนท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ